สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ อาบน้ำน้อยสุดหล่อ วันนี้ ทองคำอาบน้ำแต่เช้านะคะ
คุณปู่ก็โทรมาเนาะเราก็ไปเลยเนาะทำงานของเราคือไปเอาวัชพืชออกจากนาครับผมคุณปู่โทรมาว่าให้ เอาทองคำไปเดินเป็นเพื่อนตูลูหน่อยครับผมเนาะ
วันนี้ทองคำกับตูรูจะได้เดินคู่กันแล้วนะคะ
ครับ
จะได้เดินด้วยกันแล้ว หนุ่มเหนือนะคะหนุ่มเหนือ
ก็ไปรอจะไปรอตูลูอยู่ที่ซุ้มเงินนะครับผมเนาะ ถูแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นบ่าวอีสานใต้ทั้งสองเชือกแล้วนะคะ
ถูพอแล้วถู
ก็จะไปรอ พ่อตูลูนะคะ
หน้าหน่อยคันหน้าหน่อย
อยู่ที่ซุ้มน้ำเงิน
คันหน่อยคันหน่อย
อาบน้ำหน่อยเร็วอาบน้ำหน่อย
เขาจะรอสู้เขาไม่ได้นะ
<laughs> ทองคำว่าความหล่อพอได้อยู่พ่อแต่ว่าความหนานี้ ต้องยกให้พี่ตู้แล้วกัน
คุณปู่ว่าก็จะมีเดินด้วยกันก็มีตูลูแล้วก็ขวัญเมืองแล้วก็ทองคำนะครับผม ท่านโทรมาก็พูดอย่างนั้นเนาะ
ค่ะเดินด้วยกันสามเชือกนะคะ มีพี่ขวัญด้วย แล้วก็มีนี่ <laughs> ช่างน้อยมีงา
มีงาน
เพราะว่า เดินด้วยกันนี้พี่ขวัญเขาก็จะสูงเนาะ ส
แล้วก็เพนตัน
่วนตูลูนะคะพอตูลูก็จะ
แต่ในน้องไม่อาบแล้วอาบที่นี่เลยดิ
หนานะคะ ก็จะหนา
ตามลูกตามลูก
ทั้งใหญ่ทั้งหนา
ตามลูกตามลูก ตามลูกตามลูก อู้ทำไมเกียดอาบน้ำเห็นเยอะ
เอ้ยทำไมขี้เกียจอาบน้ำเทนอ
จะให้จะพ่อคัดให้เลยตาย
พ่ออาบให้หน่อย
จะให้จะพ่อถูให้งี้โอ้พ่อก็เมื่อยด้วยดิ
พ่อเพิ่งมาจากทำงานด้วย
ทำงานมา เฮ้ย
พ่อเพิ่งมาจาก ทำงานด้วยทองคำ ทองคำบอกอยากให้พ่ออาบให้
ขัดมือได้สวยแล้วหรอ เอา อ๋อ โอ้
อาบน้ำเสร็จแล้วไปขึ้นรถกันนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้ หนึ่งเลยสองสาม ฮึบ
เก่งแท้เอาขึ้นเลย
มา มาสอง
สำรวจก่อนขึ้น
มา มา ลีลาลีลามา
โอ้ยเนาะ <laughs> เตะโต๊ะอีก เอาขึ้นดีๆท้องลูก
มา
อ่ะ
มาโอ้
เอาทำไมขึ้นแบบนั้นล่ะลูกเอ้ยเนาะ
มาขึ้นยังไงเนาะขึ้นทุกวันเลยลืมทุกวันแล้ว เออ
ถึงแล้วนะคะที่ซุ้มน้ำเงิน
นี่ที่กำลังอาบน้ำรอ
พี่ขวัญอาบน้ำแล้วค่ะพี่ขวัญ อาบน้ำรอเหมือนกันนะคะ แซงจำได้แบบเลยนะ
เตือน ไปพาทองคำไปหาอะไรนะน้ำอ้อย หาผู้สาวหน่อย ฮะ นะ ฮะ
อ้าว เดินเลยพี่ขวัญเลยจะไปหาผู้สาว
หาผู้สาว
นึกว่าจะไปทักทายพี่ขวัญก่อน ไปหา สาวน้ำอ้อยนะคะ
ไว้ โอ้ยเท่ากันเลย สูงเท่ากันเลย
น้ำอ้อยอยู่ที่สูงนิดนึงนะคะ
ฮะ ถ้าเป็นพอพันพอดีเลยนั่งพอดีเลยสูงเท่ากันเลย
สูงเท่ากันใช่ไหม
โอ้ โอ้ สาวเลย นะ เป็นยาสีทองเขาเนี่ย
มากินหญ้าสีทองด้วย
อ๋อ โอ้
โอ้ยดูหอบหญ้าเขาหนีแล้วนู่น <laughs> น้ำอ้อยว่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่ทอง
หอบแล้วหอบแล้ว โอ้ได้ยาสีทองทิ้งอะไร
<laughs> ทิ้งใบไผ่เลย
ทิ้งใบไผ่เลย
ได้หญ้าสีทองมาเหน็บงา
โอ้ดูเราอ่อนเลย
ฮะ
ดูเราหอย ดูได้แล้ว
โอ้ ฝั่งพ่อมหาทองคำ โอ้พี่ตู้มาแล้วค่ะพี่ตู้มาแล้ว น้ำอ้อยว่า เอาหญ้าสีทองไปไหนพี่ทอง
โอ้อะไรก็มีนู่นโอ้ยนู่น
โอ้ยมาหาสาวมาเอาหญ้าสาวไปกินหมดเลย เดี๋ยวรอ พี่ตูลูลงรถก่อนนะคะ อันนี้ทองคำ ขออยู่กับน้ำอ้อยก่อน ขอหญ้าสีทองก่อน โอ้ไม่ใช่จะชอบแล้วเหรอ ฮะไม่ใช่จะชอบพี่ทองแล้วบอ
โอ้ยว่าวุ่นเลยโอ้ยว่าวุ่นเลย ยอมกินยาเลย ไปยืนที่ขวัญดีกว่าไหม
<laughs>
นะเนาะ กินยาที่ขวัญไป
ไปกินหญ้ากับพี่ขวัญดีกว่าให้น้ำอ้อยเขาได้กินหญ้ามาแย่งหญ้าน้ำอ้อย ไม่น้อยถ้าเห็นช้างพลายนะคะช้างพลายที่มีงานนี่เขาจะหันหลังให้ ใช่ไหมคอนเลน อืม
เดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้ ติดตรงนี้
เดี๋ยว ให้พี่ตุลูลงรถก่อนนะคะก็จะไปเดิน พร้อมกันสามหนุ่มหล่อนะคะวันนี้สามหนุ่มหล่อ
เดี๋ยว
อยู่กับพี่ขวัญ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ ช่องเพจพลายทองเงินค่ะต่อ พลายทองคำพลายทองเงินนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขาด้วย ขาด้วยขาด้วยขาด้วยสวยขากล้วยไหม ขากล้วยสวย
<laughs> นู่นพี่ขวัญเขาเสียง
สวยขากล้วยขากล้วย
เอาเอา <laughs> เอา
ขากล้วยสวยสวยสวยย่อสวย
โอ
เออ้
ยเนาะ
สวย ครับสวัสดีครับผม